ในนิวครีม จากให้อาหารปลามาให้ปลาคาร์ฟเหรอเนี่ยเดี๋ยว ให้อาหารปลาปลาคาร์ฟอย่างนี้เหรอ ไหนไหนให้ยังไงอ่ะเอาเอาเอาลงไปดิให้ให้ให้เขากินอ่ะจู้จู้อ่ะ เด้ โอ้โห ให้อาหารปลาคาร์ฟ ไม่ให้อาหาร มาตรงนี้ดิเออมาตรงนี้ตรงนี้เออตรงนี้เออเดี๋ยวตรงนี้จะชัดๆเออ เออ จากให้อาหารปลามาให้อาหารปลาคาร์ฟ กินไหมเนี่ยมันไม่กินนะ
มันอิ่มแล้ว
เออมันน่าจะอิ่มแล้วแหละ
ไปบ่อนู้นดิ เออไปบ่อนู้นเนี่ย
ไปบ่อนู้นไหมลูก เนยนิว ทีมนู่นไปบ่อนู้นเออไปด้วย ก็เขย่าดิเขย่าเขย่าให้มันเออ โอ้โหปลาคาร์ฟเยอะมากเลย เยอะมากเลยเขาห้ามจับเล่นนะเห็นไหมเขาบอกห้ามจับเล่นนะน่ะ ห้ามจับเล่นกันนะ อาเคม
เอา ก็มันดูด
ไหนเออมันดูดดูดจู้จู้ถ้ามันดูด มาดูเออนั่นเดี๋ยวดูดแล้วดูดแล้วเออดูดแล้ว
จับขวดดีๆ
คิมเออเออดูดแล้วเออเนี่ย คิมจู้จู้เลยเออ เออให้มันจู้จู้ อือให้จาก ให้นะมาจากให้นมปังนะก็มาให้ปั่นหาปลาคาร์ฟ เออคิมเขย่าคิมเขย่าเขย่า มัน ไม่มันต้องเขย่าเขย่าแล้วเม็ดมันจะหล่น โอ้อันนี้ดูดเลย ดูนี้ดูดเลย
หมดแล้ว
จบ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 เลยอ่ะ
หมดแล้ว
โอ้โห
อุ้ยคิม คิมลงไปทางนู้นเลยเหรอ
โอ้โห ทางนี้เยอะเลยนะเนี่ย
พอแค่ตรงนี้
เออเขย่าเขย่าอ่ะ
จับดิ
เขย่าเขย่าดิ
เอาจับจับจับ
เออดูดดูดโอ้ยดูดแล้วดูดแล้ว
จับดิจับกับแม่ดิ
นี่ปลาคาร์ฟดูดแล้วนั่นน่ะ อุ้ยมันดูดจริงๆด้วยอ่ะ มันดูดจริงๆด้วยดูดิมันดูดกัน โอ้โห มันดูดกันจบจบจบเลยอ่ะ
จับดีๆนะมันดูดแรงนะ
เออมันดูดแรงนะเออโอ้โหมัน
อุ้ย กัดขวด
เหมือนดูดนมเลย
เอาลงไปสิ
เหมือนมันดูดนมอ่ะ
เอาลงไปสิมันจะได้ดู
อะไรเนย อ้าวโอเคไป โอ้โหปลาคาร์ฟเยอะมาก ตอนนี้เนยนิวคิมกำลังไปซื้อ
แสดงว่านี่
ไปซื้ออาหารปลานะฮะ กำลังมา โอ้ยมาแล้วเนยนิวมาแล้วเออให้มันดูดได้ลูก ดูดจุ๊บจุ๊บจุ๊บเปล่า โอ้โหปลาคาร์ฟดูดนม <laughs> ปลาคาร์ฟดูดนม เออ อะไรลูก
เขาบอกว่าเอาตังค์แม่มา
อ๋อเหรออ๋อ
แม่ไม่ได้เกะ
เอามาสองกระปุกกระปุกไปเอามาสองกระปุก
ทีมสองอันเลยนะสองขวดบอกป้าสองขวด
อ่า ขอป้าขอสองขวดครับ อ่า
นี่อุ้ม
อือหือจากให้อาหารปลา
โอ้โห
เรามาให้อาหารปลาครับอีกของของนิวใกล้หมดละมั้งนั่นน่ะ
บอกบอกแม่
นิว ของนิวหมดแล้วของนิวหมดแล้ว เหลือของเนยโอ้โหจุ๊บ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 อ่ามันดูดเนาะ
หมดเร็วจัง
อุ้ยมาสองขวดเลย
โอ้ยคิมมาอีกสองขวดโอ้ยคลิปนี้ยาวเลยคราวนี้ <laughs> เออมาจุ๊บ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 เลยเออ
สองมือเลยเหรอ
เออ ให้อาหารปลาเออ โอ้โห ให้อาหารปลาครับ
เอ้ย
อืมปลาคาร์ฟดูดจุ๊บจุ๊บจุ๊บ ชอบไหม ชอบไหม
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวพาให้เพื่อนๆมาเล่นกันเนาะมาดูเนาะมาให้อาหารปลาคาร์ฟนะ
ดูแล้วดูแล้วเอ้าไล่มาทำ
อ่าโอ้โหดูดดูดจุ๊บจุ๊บ
สองอันเลยอ่ะ
สองอันเลย ปลาคาร์ฟเยอะมาก
อันนี้ลงนี้ได้นะ
เออห้ามลงนะเดี๋ยวตกนะ นี่ปลาคาร์ฟ
แต่ปลาครับกินคน
เน นิวคิมมาปิดคลิปได้เร็วให้มาที่ไหนแล้วเรามากันที่ไหนนะ
วัดได้
วัดไร่ขิง เนย คิมบอก bye bye เร็ว คิม เนย
นั่นนั่น
bye bye เร็ว bye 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 ก่อนเร็ว bye bye ก่อนเร็วคิม
บาย
bye bye
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย